ถ้ารู้อย่างเงี้ยแล้วมันจะเบาใจขึ้นโดยเฉลี่ยนะครับฟังผมโดยเฉลี่ยเนี่ย ตามหลักเนี่ยมันจะอยู่ที่ครึ่งครึ่งกันก็คือ20-20แต่ของตำรวจเนี่ย เฉพาะตำรวจนะโดยเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่65กับ35ก็คืออันนี้ผมเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์นะ 65% 65% เนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณเท่าไหร่ล่ะถ้าเกิดคร่าวๆก็คือประมาณ25 26ข้อเนี่ย26คู่กับอะไร14เพราะฉะนั้นหมายความว่าไง ถ้าผมเขียนอย่างเงี้ยอันนี้คือค่าเฉลี่ยของมันนะคุณพลทัศน์ครับ เนี่ย คุณนับได้ประมาณค่าเฉลี่ยเนี่ยอาจจะไม่เป๊ะนะประมาณนี้นะถ้า 60% มันคือเท่าไหร่6 4 24ใช่ป่ะ24ข้อใช่ไหมเกินมา 5% ก็ประมาณนี้แหละ คุณพลทัศน์ครับมันหมายความว่าไงคุณลองบอกผมดิคุณพลทัศน์ไอ้26กับ14เนี่ย
มต้นมีเยอะกว่ามปลาย
ใช่ นั่นหมายความว่าอะไร เพียงแค่คุณมีความรู้แค่ม.ต้นเนี่ย เป็นไงครับ
เกือบครึ่ง
แต่ต้องแม่นๆเลยนะ คุณก็สามารถเป็นไง
เกินครึ่ง
ใช่ป่ะ ก็ได้ 60% ละของเตรียมทหารในเหล่าตำรวจ แล้วเหล่าอื่นก็เป็นเช่นนี้ด้วยกันโดยที่ผมเอาของเหล่าตำรวจเนี่ยเป็นพื้นฐานสุดก่อนเลยโอเคไหม แต่ปีนี้ผมนับได้ทั้งหมด32ข้อ ที่เป็นความรู้ม.ต้น เพราะฉะนั้น32ข้อผมจะบอกคุณไหมว่า32ข้อมีข้อไหนบ้างผมไม่บอกผมจะบอกเป็นม.ปลายเลยเพราะฉะนั้นผมจะบอกม.ปลายแค่กี่ข้อ8ข้อแล้วคุณก็ ลองติ๊กดูนะว่าเห็นด้วยกับผมเปล่าแต่ไม่ต้องบอกผมนะ เริ่มนะครับ หมดเนี่ย คูณกันได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆต้องลงท้ายด้วยอะไรด้วยศูนย์ถูกป่ะเพราะมีศูนย์กำกับตรงนี้ใช่ไหมได้ศูนย์จะได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วศูนย์เนี่ยตรงเนี้ยบวกกันแล้วได้ บวกกันหนึ่งอ่ะแสดงว่าในรากเนี้ยต้องมีค่าอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง เนี่ย แล้วลงท้ายด้วยหนึ่งเพราะนั้นถอดรากออกมา ไม่น่าจะได้2ไม่น่าจะได้8ไม่น่าจะได้2จริงไหมพอเข้าใจผมป่ะตัวอย่างเช่นการถอดรากของอะไร81ได้เท่าไหร่ ได้9เนี่ยประมาณนี้เข้าใจป่ะ พอเข้าใจผมยังนี่คือวิธีที่คุณบรรทัดทำ ก็เลยตอบข้อนี้แต่ถ้าเฉลยแบบนี้นะครับ ผมรับไม่ได้ ผมรับไม่ได้เพราะอะไร คุณบรรทัดผมรับไม่ได้เพราะอะไรถ้าเฉลยแบบนี้ถ้าผมคือไปทำข้อสอบคุณทำอย่างนี้แหละ ถูกต้องผมเห็นด้วยเพราะเขาไม่ได้สนใจว่าคุณทำมาไงป่ะให้กาถูกก็พอใช่ไหม คุณบรรทัดครับทำไมผมถึงรับไม่ได้ถ้าเกิดผมเฉลยแบบนี้แล้วผมปล่อยจบไปเลยอ่ะคุณรู้ป่ะ
จะมีบางโอกาสที่จะไม่เป็นไปตามที่เขา
แล้วบางคนไม่เข้าใจเหรอครับ
อ๋อใช้เด็ก
แล้วถ้าปีนี้มันไม่ออกเงี้ย
เออ
เข้าใจผมยัง ถ้าปีนี้มันออกเงี้ยแล้วทำไงอ่ะ ใช่ป่ะอ้าวคราวที่แล้ว เดากันใช่ไหม หลอกมาปีหนึ่ง ปี66นั่นแหละ66นั่นแหละ โอ้มาเลยมาคุณมนทัศน์แล้วถ้าออกเงี้ยทำไงอ่ะคุณมนทัศน์ ทราบไหม
ไม่ทราบ
ดีมากครับมาเริ่ม งั้นผมลบตัวเลือกนะโอเค ให้คุณทำอย่างนี้ครับ มันอาจจะไม่ออกตำรวจก็ได้ อาจจะไป ออกที่เหล่าทบใช่ป่ะ อาจจะออกที่เหล่าทบทีนี้ทำไง ให้ตรงนี้ครับตัวต่ำที่สุดเนี่ยเป็น A มีกี่ตัว1 2 3นี่ แล้วยังไงต่อ ให้เอาคู่ไกลที่สุดเนี่ย คูณกัน เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็คูณกันครับคูณกันคุณจะได้เท่าไหร่ ธันวาช่วยผมหน่อย a กำลังสองบวก 3a ไหมธันวาคู่แรกนี่นะคู่แรกคู่ต่อไปเป็นเท่าไหร่ a กำลังสองรวบรัดเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 2a 2a 3a
บวกสอง
บวก2 1แล้วก็ใส่ราก สุดท้าย โอ้โหครูมันหนักกว่าเดิมไหมเนี่ยอ้าวจบแล้วนี่ไง ให้ตรงเนี้ยเป็นอะไรสักตัวก็ได้เป็น m แล้วกัน เห็นด้วยกับผมไหม เนี่ย พออย่างนี้เสร็จปุ๊บเป็นไง คูณเข้าเป็นเท่าไหร่ m กำลังสองบวกอะไร
2m บวก
บวกหนึ่งแล้วใส่รากอ้าวไอ้นี่คือใครอ่ะคุณบรรทัดหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหมคุณบรรทัด
ใช่ครับ
เพราะนั้นจะเหลืออะไร รวบรัดเลยเป็นเท่าไหร่ เห็นด้วยกับผมไหม เห็นด้วยกับผมไหม วิธีเรียนกับผมนะ เดี๋ยวผมจะให้คุณดูก่อน ผมไม่ลบนะคุณไม่ต้องรีบจดนั่งดูกันเลยนั่งดูเพลินๆเลยโอเคป่ะเดี๋ยวผมจะให้คุณเวลาบันทึกแป๊บหนึ่งโอเคป่ะ บรรทัดนี้โอเคไหมครับ ไม่เข้าใจยกมือนะครับบรรทัดนี้เข้าใจไหมครับ พี่ครับนั่งดีๆครับไม่นั่งไขว่ห้างครับ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ พอถึงบรรทัดนี้เป็นไงครับจากตรงนี้ หน้าตาเหมือนกันเปลี่ยนเป็น m โอเคไหมนี้คูณเข้าไปเป็นเท่าไหร่ ถอดรากออกมาเป็น m บวก1เข้าใจไหม ตัวนี้คืออะไรอะ ตัวนี้คือ จริงป่ะ นี่ไงหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองไง แล้วมันกำลังสองใช่ไหมอยู่ในรากกำลังสองต้องหายไปตัวหนึ่งถูกป่ะ แล้ว m คือใครอ่ะ m คือใคร จูเนียร์ m คือใคร
A กำลังสองบวกสาม
m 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 ถูกป่ะ
ครับ
m ก็คือจากตรงเนี้ยนะ จากนี้เป็นเท่าไหร่ a กำลังสองบวก 3a บวก1แล้ว a คือใครอ่ะ90บวก เท่าไหร่8100บวกอะไร270บวก1จบ ตรงไหม 8,371คุณพลทัศน์พอเข้าใจไหมครับ
ผมได้เรียกผมหรือเปล่าครับ
โอ้โหทำไมดีเลยยังไงอ่ะ ใช่ใช่ ถูกไหมถูกไหมคุณพลทัศน์พอเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
โอเคบันทึก เดี๋ยวนะ บันทึกพอไหมเนี่ย อ๋อเขาเว้นไว้เหรอ เอาไอ้ดีๆนะใครจะจดสมุดหรือกระดาษก็ได้นะเอาไว้ดูนะ
ขออนุญาตถามครับ
ว่ามาครับใครครับ
ปรินทร์ครับ
ว่ามาครับ
ไอ้บรรทัดที่มันเป็นบรรทัดไอ้บรรทัดที่สามอะครับทำไมต้องเอา a บวก a บวกสามไปคูณไปไว้ด้านหน้าครับ
นั่นแหละครับผมรอให้คนถามอยู่เนี่ย เพราะว่าอย่างนี้ คุณมาจากไหนครับคุณปรินทร์ใช่ไหมปรินทร์ป่ะ
ใช่ครับ
คุณมาจากไหนครับ
ใช่ครับปรินทร์ครับ ชลบุรีครับ
ชลบุรีโรงเรียนอะไรเอ่ยสินสมุทรเปล่า
สาธิตพิบูลบำเพ็ญครับ
อ๋อโอเคคุณถามว่าบรรทัดนี้ทำไมผมถึงโยงมาตรงนี้ใช่ป่ะ
ถูกครับ
ถูกไหมคุณดูนะครับถ้าผมไม่สลับคู่ มันจะเกิดความอันตรายกว่าเดิม คุณมอะไรครับเนี่ย
มสี่ครับ
ม.4 ครับโอเค ผมไม่สลับนะครับ ถ้าผมไม่สลับผมจะได้บรรทัดนี้คุณปรินทร์ครับแล้วผมจะจับคู่อะไรแทนตัวแปรได้ป่ะ
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดผมสลับแล้วผมได้หนึ่งคู่ ผม save งานกว่าเดิมไหม
เซฟกว่าเดิมครับ
ถูกไหมเข้าใจยังครับ
ถูกเข้าใจแล้วครับ
ขอบคุณมากครับที่ถามโอเคป่ะ
ขอบคุณครับครับผม
โอเค
ยินดีครับ
ครับ คุณวรินทร์คุณเลือกเหล่าทหารเรือปะเนี่ย
บกครับ
อะไรนะ
ทหารบกครับ
ทำไมอ่ะ
อ่า คือแบบว่า ไอ้นี่ผมอยากเป็นทหารบกอยู่แล้วครับ
อ๋อครับผม ครับแล้วถ้าเกิดทหารเรือเขาเลือกคุณนะ
ครับไม่ว่าจะเหล่าไหนผมเอาเลย
อ้าวเมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้นี่ <laughs> โอเค โอเคไปต่อครับโอเคไหมเมื่อกี้ถ้ามีใครถาม แล้วผมพอที่จะตอบได้นะ นี่ผมรอให้คุณถามอยู่เนี่ยอะไร พอถ้าไม่สลับเนี่ยมันเกิดอย่างนี้ขึ้นเป็นไงครูตาแตกกว่าเดิมอีกพอมาอย่างนี้ปุ๊บเป็นไงเห็นไหม เพราะฉะนั้นจำไว้เลยหัวท้ายคือตำรวจอาจจะไม่ออกแล้วแต่อาจจะไปโผล่ที่ทบแล้วเหล่าที่ชอบออกไอ้ข้อสอบแบบนี้ที่สุดคืออะไรวะคือทหารอากาศถูกต้องแปลว่าอะไรครับธันวา แปลว่าถูก3ผิด1ใช่ป่ะแต่เรามักจะคิดได้ถูกหมดทุกข้อเลยใช่ไหม หรือไม่ก็ผิดหมดทุกข้อนั่นแหละ ทีนี้เขาบอกว่าข้อที่1เขาบอกมีอะไรครับมี x ลบ1เป็นอะไรครับ
ตัวประกอบ
ตัวประกอบตัวประกอบแปลว่าอะไร
หารลงตัว
หารลงตัวหารลงตัวแปลว่าอะไรเศษเป็น0ถูกไหมก็แทนด้วยอะไร
X เป็น
อย่างเงี้ยต้องแทนด้วย x เท่ากับ1ใช่ป่ะอ้าวแทนไปเลยครับ1กำลัง4ไอ้1กำลัง4นี่ผมห่วงมากเลยนะ มีหลายคนตอบ4นะไม่เอานะ1กำลัง4ได้4เนี่ยนะ อย่าขำเขานะครับเพราะมันจะเป็นวันของคุณเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะของคุณอาจจะเป็น2กำลัง3ได้6ก็ได้นะ <laughs> จูเนียร์เคยใช่ไหม ใช่ป่ะอันนี้ได้เท่าไหร่
ศูนย์
ได้0แสดงว่าเป็นตัวประกอบแสดงว่าถูกแต่เป็นไง ไม่เลือกใช่ป่ะ ถูกไม่ใช่เห็นว่าถูกว่าติ๊กถูกกันนะรีบทำไงแต่เขาดันบอกว่าอะไรเอาข้อที่ไม่ถูกใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ้าว
สองข้อสอง
ข้อ1กับข้อ2ใช้ข้อมูลเดียวกันป่ะ
เคย
เขาบอกว่าอะไรครับถ้าหารด้วยตัวเดียวกันเนี่ยเราจะได้เศษ1เอ้ามันไม่เหลือเศษนี่หว่าข้อ2ก็เลยผิดผมเฉลยแบบนี้นะเข้าใจยังเอาใหม่ ถ้าหารด้วยอันเนี้ยเป็นตัวประกอบแสดงว่าเป็นแปลว่าอะไรครับแปลว่าลงตัว หรืออะไรครับ หรือเศษเท่ากับอะไร0ถ้าลบ1ให้แทนด้วยอะไร1ลงไป ถ้าเกิดหารด้วย x บวก1แทนด้วยอะไร
ลบหนึ่ง
แทนด้วยอะไรลบ1ลงไปอย่างนี้เข้าใจป่ะ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็น1ข้อ ไม่ใช่เรื่องนี้เป็น1บท ที่จะออกปีละ 2-3 ข้อ ขอให้ข้อนี้เป็นข้อที่เข้าทางเราเข้าใจยัง1อันแล้วนะ1อันแล้วนะ ทำอะไรไม่ได้กูทำอันนี้ได้แล้วโอเคไหมปีละ2ข้อ3ข้อโอเคป่ะครับโอเค เพราะฉะนั้น ไอ้ choice 3 choice 4ผมไม่เฉลยนะเข้าใจนะจบแล้วนะต่อไปครับข้อที่อะไร43อ่ะทีนี้ทำไงดีอ่ะอันที่หนึ่งอ้าวคุณมนทัศน์ครับอันที่หนึ่งได้สมการว่าไง
ผมทำเป็น x ลบหนึ่งเลยครับ ตรงที่ตรง x ลบหนึ่งเลย
อ๋อคุณมนทัศน์เอา x ลบหนึ่งใช่ไหมโอเคดีมาก ได้ แต่เดี๋ยวผมต้องเฉลยแบบละเอียดก่อนได้ไหมครับคุณพลทัศน์
ใช่ครับ
อ่ะ พอดีคุณพลทัศน์เขาเป็นคนรีบ เพราะตอนนี้ทางตำรวจเขาจองตัวไว้แล้วคุณพลทัศน์อ่ะ ไม่ใช่เตรียมทหารนะ ไอ้คุณพลทัศน์พูดเล่นนะคุณพลทัศน์คุณพลทัศน์ตำรวจจองตัวไว้เปล่าตอนนี้
ยังไม่รู้เลยครับจะตอบผิดไหมครับ
นั่นน่ะ ผมแยกนะบรรทัดน้ำเงินกับบรรทัดแดงบรรทัดน้ำเงินบรรทัดน้ำเงินได้เท่าไหร่ ได้8ไหม8บวกอะไร 4a บวก 2b บวก8เท่ากับ0เคลียร์ให้หน้าตาน่ารักหน่อยธันวาเคลียร์ให้หน้าตาน่ารักก่อนเลย 4a บวกอะไร 2b เท่ากับลบ16ไอตัวนี้ คุณมาทัศน์บอกว่าครูครับทำบรรทัดนี้ไปเลยมันมีคำตอบเลย a กับ b บวกกันใช่ไหม แล้วก็อันนี้1ใช่ไหม1นะอย่า3นะ1บวก8เป็น9 9เป็นเท่าไหร่ลบ9นี่ไงผมว่าถ้าบอกทำบรรทัดแดงได้คำตอบเลยครูเพราะเขาถามว่าอะไร a บวก b เป็นเท่าไหร่ใช่ไหม ผมเข้าใจตรงกับคุณไหมครับคุณบรรทัด
เข้าใจครับ
เพราะนั้น มันไม่มีในตัวเลือกใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าข้อนี้ไม่มีตัวเลือกตอบลบ9นะครับเพราะตัวเลือกมีอะไร3 1 0ลบ3ใช่ป่ะ คุณปรินทร์ครับปรินทร์
ครับ
คุณปรินทร์มีความคิดเห็นว่าไงคุณบรรทัดเขาบอกว่าไม่มีคำตอบอ่ะผมก็เฉลยแล้วไม่มีคำตอบอ่ะ
อืม
คำตอบจริงๆคือสาม
หรือว่าคุณคิดได้ตัวเลือกไหนว่ามา หรือว่าแบบนี้ล่ะครับ
ก็แบบนี้แหละครับคิดไม่ออกครับ
โอเคดีมากมาไปต่อไปครับ